สบายดีครับพี่น้องป้องปายครับ <coughs> มื้อนี้ โตโต้สโนแยมครับช่อง YouTube น้องใหม่ครับสิพา ขับรถ ไปเบิง บรรยากาศริมโขงครับของ จังหวัดนครพนมครับ จังหวัดที่ ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ออกพรรษานะครับกสิมี ไหลเรือไฟนะครับ เป็นจังหวัดที่ มีวิวทิวทัศน์สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ผ้าอยู่ ถนนสุนทรวิจิตรครับริมโขงเมืองนครพนม นี่แหละครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับเมือง slow life นะครับ slow life สงบเงียบครับพี่น้อง เนี่ยผมพาขับรถ อันนี้เอื้นว่าถนนสุนทรวิจิตรครับ ถนนสุนทรวิจิตร ฟังเสียงแคนไปพร้อมครับพี่น้อง ฟังเสียงแคนไปด้วยแล้วก็ ชมบรรยากาศของเมืองนครพนมนะครับไปด้วยกับถนนสวยๆนะครับ นี่ครับถนนสุนทรวิจิตรครับพี่น้อง ถนนงามๆนะครับ ดำเนินชีวิตแบบ slow life นะครับต่อหลังจักรยานไปนี่แหละครับ อยากแซงอยู่แต่ว่า รถสวนมาครับ โอเคไป ครับพี่น้อง นี่เลยครับ ตอนนี้กสิพาน เอื้นว่าลานตะวันเบิกฟ้าเนาะแม่นบ่ เนาะ โอ้ ลานตะวันเบิกฟ้านครพนม โซนนี่ใกล้ๆก็สิเป็นถนนคนเดินครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แถวนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับ เนี่ยพี่น้อง ตึกเก่าๆเพิ่นก็รีโนเวทมาให้เข้ากับบรรยากาศของเมืองนครพนมทางหน้าผมก็สิมองเห็นเป็น หอนาฬิกานะครับแถวนี้ก็สิเป็น ร้านรวงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยทางหน้าจะเป็นหอนาฬิกาครับพี่น้อง นี่หอนาฬิกาสวยงามมากๆนะครับ นี่ละหอนาฬิกาครับตอนนี้ หมอฮอดมองนี่จะเป็นถนนวันเวครับสอง ไปทางหนึ่งกลับทางหนึ่งนะครับ สิเป็นตึกเก่าๆบ้านเก่าๆสวยๆครับ ซ้ายมือผมก็จะเป็น ท่าเรือนะครับท่าเรือข้ามฟากแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังคงปิดไปอยู่นะครับเนื่องจากว่าทางฝั่งลาวก็ยังคง รักษามาตรการความปลอดภัยชาอยู่นะครับ ขวามือก็สิเป็นวัด โอกาสศรีบัวบานนะครับ ศาลเจ้าพ่อหมื่นนครพนมนะครับ เนี่ยไปอีกจักหน่อยก็สิเป็นตลาดอินโดจีนครับพี่น้อง เป็นตลาดอินโดจีน เดี๋ยวสิมาเลาะกิน ไอศกรีมบักพร้าว เดี๋ยวสิจอดร้านไอศกรีมบักพร้าวนี่แหละ นี่ละพี่น้อง สุดเขตแดนสยามประเทศไทย ขี่เลาะๆริมโขงนะครับ ผ้ามานครพนม นี่แหละครับ สุดเขตแดนสยามของประเทศไทยครับ นี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวนครพนมก็ฝากต้อนกันนะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับ